สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทรัพย์ลอยกองตรงหน้า คน5ราศีนี้ ฟ้ามีตาให้โชคใหญ่ คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคน5ราศีที่เรียกได้ว่า นึกถึงเงิน เงินก็มา นึกถึงทอง ทองก็ลอยมาหาพวกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน5ราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์สุขสมหวังทุกอย่างเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ถัดมาราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ถัดมาราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ราศีที่4คือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้ค่ะ เรียกได้ว่าดวงการเงินได้ดังใจปรารถนาเลยนะคะ มีเกณฑ์เป็นดวงรับทรัพย์ในปี 2566 ที่เหลือนี้เลยค่ะ คน 5 ราศีเรียกได้ว่าจิตแข็งแกร่งเป็นที่1เลยนะคะ ยืนหนึ่งเรื่องของความคิดค่ะ ในช่วงนี้หากพวกท่านคิดหวังอะไร ก็จะสมความปรารถนาทุกประการนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การทอง นึกถึงเงินเงินก็มา นึกถึงทอง ทองก็ลอยมาหา มีเกณฑ์ได้กอดเงินก้อนใหญ่ สมใจต้อนรับเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่กำลังจะเข้ามาถึงตอนนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าดวงการเงินของท่านสมหวังดังใจหมายเลยนะคะ คิดอะไรก็สมหวังทุกประการ นึกถึงเรื่องเงินก็นอนฝันกอดเงิน ก็ได้เงินก้อนสมใจตามความเป็นจริงด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน5ราศีที่เรียกได้ว่าฟ้ามีตาเปิดประตูโชคใหญ่ให้แก่พวกท่านแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ